แอนกันนักตัว
มันต้องไปดึงซอยกันมันจังสิได้
อุ้ยโดดออก
หืมปลายังอ่ะอู้อู้ อู้พี่น้องพี่น้องปลากุ้มปลากุ้มครับ
อะไรมาให้แล้ว ไหลมาให้แล้ว อุ้ย
อุ้ยโดดออกพี่น้องอู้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  อู้พี่น้องช็อตเด็ดช็อตเด็ดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อู้ยพี่น้องเอ้ย
ขนุนไหลมาให้บ่
พุ่นพุ่นพุ่น
พี่ขนุนไหลมาให้
อู้
ปาดปลาเก่งก็ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เข็งไงก็ได้พี่น้องปาด
ไปว่าอะไรวิดีโอ
อู้
พี่ขนุนไหลมาให้โอ้ดีแห้ง
พุ่นพุ่นพี่น้องปลาเข็งไง พุ่นบ่าวโจกำลังยก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube มดสุขุทุกคนครับ สวัสดีพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้บ่าวบอยกับพี่ฮอดินที่อีสานครับพี่โจครับ มาเลาะเบิงป่าครับมายกสะดุ้งครับผมพี่น้อง ว่าสิมีบ่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นี่เด้อครับเอามาลุ้นกันครับผมพี่น้องครับ พี่น้อง ติดตามกันครับพี่น้องผม ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้อง คือมิดเถอะล่ะ คือมิดแท้ คือมิดแท้ อู้ปลาขาวปลาขาวปลา ปลาอหย่างนี้ ปลากุ้มพี่น้องปลากุ้ม เห็นแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ตัวแรกตัวแรกครับพี่น้อง
โอ้มันออกไปได้ดอก ดึงดึงดึงถอนกันได้บ่ยก ดึงลากลากได้บ่
มันต้องไปดึงซอยกันมันจังสิได้
ตีงอยู่นะ ตีงอยู่แหมกันนักตัว
มันต้องไปดึงซอยกันมันจังสิได้
อุ้ยโดดออก
หืมปลายังอ่ะอู้อู้ อู้พี่น้องพี่น้องปลากุ้มปลากุ้มครับ ไอ้โจไอ้โจ ให้เบิ้งแน่ให้เบิ้งแน่ ให้เบิ้งแน่ให้เบิ้งแน่ ปลากุ้มบ่ ปูปลากุ้มพี่น้องสี่โตได้พี่น้อง ขอบคุณครับ กุ้มปลากุ้ม มาหาพ่อได้กินครับพี่น้องผม ขนุนลอยน้ำมาแล้วผม เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันอีกครับ
พวกก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวนี่แหละปลาขาว เดี๋ยวเมื่อได้บอกผมกัดบอกผมถางสิโทรหาครับ
พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอีกพี่น้องผม
บ่ได้กัดบ่ได้ถาง
มีบ่มีบ่
อันผมสิโทรบอกแม่ไหมครับเมื่อไหร่คำตอบบ่ได้อีพอก็อยู่อีพอ
โอ้ตัวนึงครับตัวนึงโอ้ยออกจอยพี่น้อง หุ่นพี่ พี่โจได้แล้วครับมาแล้วหุ่น
เป็นความดันนี่ล่ะแม่
หุ่นพี่น้อง
ปาดปล่อย
อืมปลาสลิด
อัน เพิ่นไปหาหมอที่นี่คำเกิงแม่ มันดิ่งลงเก่าๆที่สองหันเขาบอกข้าวล่ามเขาให้กินยาต่อเนื่องกับ
ผูปลาหน้าน้ำโอ้ได้แล้วครับพี่โจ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 มาแล้วครับสองตัวสามตัวครับคุณ คุณพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผม มาครับ ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง เอาเงาๆครับ
สวัสดีครับ
อู้อู้พี่น้อง
ห้อยดินที่นิสานครับ
พี่น้อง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 
พากันมายกสะดุ้งอยู่หนองไม้ครับผม บ่าวโจครับบ่าวบอยอยู่ฟังหมุนครับ
ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว
เอาห้อยดินที่นิสานสินผู้ไรสักก่อนครับ
พี่น้อง
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมยกสะดุ้งกันครับผม
สามตัวสามตัวครับ สามตัวครับพี่น้อง
เอาหมดกูสั่น
ปลาขาวปลาขาว
อุ้ยประโยชน์ ปลาออกจากสะดุ้งข่อย
เออเออ
ปลาคอปลาจ๋า ว่าบ่แมงขาดบอกกระดูว่า
ปลาปลาใหญ่บ่
อืม
มาชมบรรยากาศครับ ตอนนี้บ่าวบอย
ขาวพี่น้องนี่ตัวงาม ทั้งทายไปน้ำทั้งยกไปน้ำพี่น้องบ่สะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะ
ยกขวายก ชมบรรยากาศครับ
ไปน้ำเรื่อยๆครับ
บรรยากาศรอบน้องครับ
ไปเรื่อยๆพี่น้องผม
เออ หนึ่ง
สิบ่เข้ามาอู้อู้อู้พี่น้อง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 
ปลาขาวบ่าวบอยปลายังบ่าวบอย
ปลากุ้มปลากุ้มปลากุ้ม
ปลาคุมครับปลาคุม
กุ้มปลาขาวครับ
คุม
โอ้ปลาปลากุ้ยล่ามปลากุ้ยล่าม
ปลาคุยลามครับ
พี่น้อง
พี่น้องครับ
สองตัว
เสือดวงน้ำกันครับพี่น้องครับ
โอ้ออกปองขาดบ่ รู้หลอดบ่ มันหลอดได้มันหลอดได้ โจพี่โจครับโอ้ผลครับได้ครับ
โอ้ ปลาขาวครับปลาขาว
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
ไปหา
ยกยกยกพี่น้องยก โอ้เต้นแล้วเต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วพี่น้อง
หา มาบอยจับข้างสุด
โอ้สองตัวครับกุมปะกุมสองตัวครับ
พี่น้องมาหาปลาครับพี่น้องครับ มาเล่นน้ำกันครับ
หยาดบาดคำพี่น้องหลายๆเด้อครับบ่มี
บอกเดี๋ยวเพื่อนครับเด้อ
บ่มีไผทายให้พี่น้อง มือหนึ่ง ยกขั้นสะดุ้งมือหนึ่งทายคลิปครับ พี่น้องครับ โจกำลังยก
โอ้ย วิ่งเข้าไป
ได้อีกแล้วครับผมพี่น้องครับ
แล้วครับมาแล้วครับ
ได้อีกสองตัวครับผมพี่น้อง
คือเขาอยู่ว่าเนี่ย ใช่ป่ะ นี่คือจะมีนาเพื่ออะไรเองก็ดี ขอให้เป็น โจ้ครับ
พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้อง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 ครับบู๊พี่น้อง
โอ้โห โอ้ครับ
พุ่นนะครับ เบิ้งเบิ้งพี่น้องโอ้จันออกพี่น้อง
คุณเอาบอยแกะครับครับ อุ้ยหมาครับหมา
โอ้
คุมปลาสอยปลาทุล่ามครับ
ได้แล้วได้แล้วครับ
คุมปลาสอยปลาทุล่ามครับ
ตักท่านกับท่านพี่น้อง ตัวหนึ่งตันลงก่อนครับพี่น้องผม
ห้องเอียงเนี่ย
มันห้างนกบ่นกอีตุ่มบ่
ถามที่ว่าอาจารย์ใจหน้าด้วยเนี่ย
มากก็จะเป็นนะ
มาเนาะอยากให้ได้ดู โอ้
โอ้โหพี่น้องพี่น้อง
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ดงดงดงเลยครับพี่น้องครับ
พุ่นนะพุ่นนะครับ
ผมคนนี้มันออกมาจากเตาดึงมันเลยครับ
พี่น้องปลา
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับ
ทำไมเบี่ยงมาทางนี้อ่ะ
ห่วยเขาจะมา
ไม่ได้ตัดอันนี้ออกเนาะ
ห่วยเขาจะมาอันนี้อ๋อใจกัน โอ้ ติดได้
เขายกออกมันก็ออกนะ ซอยกันข้อเดียว
ยกออกไปแกครับออกไป
เอาเขาก็เอาแล้วเนาะเขาก็เอาก่อนแต่
กระติบเอาอยู่นี่คุณว่า
ยกพี่น้องยกยกยกวู้ฮู้ฮู้
โอ้ โอ้ยเอาจริงๆ
ฮู้ฮู้ฮู้
โอ้บาบอยครับบาบอยจัดแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่น้อง
ยังบ่อนตอนไหนตอนไหนผมเจอยกกันนะยกกันนะยกกันนะยกกัน้
โอ บอโจบอโจบอโจครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องครับ โอ้
คุณพี่น้อง
จัดแล้วครับผมเจอจัดแล้ว นี่มันครับนี่มัน ตะก้อนยกเลยนี่แหละตะก้อน เอาใจอันนี้ เอาเราใส่ค่อยว่างใส่ โจโจโจยกยก
วางขางเจ้าดิอุ้ยมาแล้วพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
โจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่หันลักษณะก็จะเอาทั้งนี้ก่อน
มองนี้มันมีแต่เหอะได้มองเขายืนนี่
มา
เออ น้ำครับคุณบ้าบอยจัดแล้วครับ
กลับมาแล้วครับปลาสลิด ปลาสลิดกลับมาแล้ว
มันว่างมาได้มองเขายืน
ปลาสลิดบ้าบอยกลับมาแล้วพี่น้อง คนละโตป่ะจ๊ะพี่น้อง
อุ้ย
คนนะครับ
เอาโจยกกันนะ
เต้นแล้ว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  เต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วเต้นแล้ว
อืม
โอ
เอา
้
เอาครับพี่น้อง
งามงามงามครับ
ไม่เฮียครับทั้งไรทั้งยก
เราโจครับ
โอ
อู้
โอ้เปลี่ยนออกเบิดพี่น้อง
คนครับ
นี่หมานหมานครับมือนี้ครับ
ส่วนไปส่วนมา
ปลาขาวปลากุมปลาสอยปลาทุล่ามครับผม
ยกพี่น้องยกยกยกมองครับ
คือตรงนี้บ้าบอย
อู้เต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่งรุ่นเก็บขี้แตก ปลายังไงอู้อู้ อู้พี่น้องพี่น้องปลากุ้มปลากุ้มครับ ไอ้ขนุนลอยน้ำมาแล้วครับ
อะไรมาให้แล้ว ไปมาให้แล้ว อุ้ย
อุ้ยโดดออกพี่น้องอู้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  อู้พี่น้องช็อตเด็ดช็อตเด็ดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง อู้ยพี่น้องเอ้ย
ขนุนไรมาให้บ่
พ่นพ่นพ่น
พี่ขนุนไรมาให้
อู้
ปลาปลาเก่งก็ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เข็งไงก็ได้พี่น้องปาด
ไปว่าอะไรวิดีโอ
อู้
พี่ขนุนไรมาให้โอ้ดีแห้ง
พุ่นพุ่นพี่น้องปลาเข็งไง พุ่นบ่าวโจกำลังยก ให้จะได้ให้จังเสด็จปลาเข็งตัวนั้น
เดี๋ยวผมจะเล่าว่า เดี๋ยวเอาวิดีโอกัน
พี่น้อง
เอา ก็จังตากใจอยู่
ไอ้ไอ้ไอ้เอาเอาปลาเข็งตัวนี้ขอยก้อนแน่นี่เนาะจะได้มั้ย
ก็เขียงไงตัวนั้น
มันอยู่ในข้างในบ่แม่นบ่
อืม เออมันทางในมันหมายถึงว่ามันเอาบ่ได้
ตีเขาเจ้าใช่ไหม โบน่า
มันดอกไก่น้อยยังมันอยู่
แม่นอยู่เป็นบ่จำได้อยู่เป็นบ่เขาขาว
เออนี่แหละตัวนี้แหละ
จักหลักไปหาถึก
เนาะ เออ เอามาปล่อยเลย ปล่อย ขึ้นได้อีกแล้วครับบอโจ
โอ้ย
ครับ
ฮัลโหลครับ ก็ผมมายกวังสะดุ้งแม่
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันอีกครับ
ขาวครับพี่น้องนี่จะปลาขาว
ทายทุลักทุเลหลายพี่น้องเอ้ย ยกไหม
เอายกดู ติดบ้านโจ้อยู่ครับ ติดบ้านโจ้อยู่ครับโอ้ย
เต้นบ่พี่น้องเต้นบ่เต้นบ่เต้นออกแล้วพี่น้องเต้นออกแล้ว
เต้นออกโอ้ยบ่ได้พ่อโตครับพี่น้องครับ
โอ้ตัวนึงครับ ปลาขาวปลาขาวพี่น้อง โอ้ยก็เต้นดี โอ้เต้นแล้วครับผมอู้อู้พี่น้องเต้นแล้ว อึ๊บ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 พี่น้องอึ๊บอึ๊บโอ้ นะครับ เต้นแล้วเต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้ว
อันนี้มันอยู่ต่างอุ้มนะจริงคนแบบว่ามันออกมาเลย
กุ้มปะกุ้มครับพี่น้องผม ตัวปลาครับ ที่โตครับพี่น้อง โจครับ ประพาดครับทั้งนั้น นั่นนั่นเต้นแล้วครับเต้นแล้วเต้นแล้ว อู้สองตัวครับ สองตัวสองตัวพี่น้อง พี่โจยกแล้วครับ ของบ่าวบอยครับบัดนี้โอ้เต้นของพี่โจเต้นอยู่ครับ ของบ่าวบอยโอ้เต้นแล้วครับพี่น้อง เต้นแล้วตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับ มาครับผมพี่น้องอย่ามาครับ กระเถิบกระเถิบมา เถิบมาเถิบมาเถิบมาครับบัดนี้ ไล่ปลาไล่ปลาครับ อืม เนื้อส่วนผมไปใส่นอกบาท โอ้ก็ยกก้อนบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย อู้หนัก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  สองตัวครับพี่น้อง สองตัวสองตัว
นับไม่พอนี่เขาก็อ่านออก
บาทนี้ที่สองตัวครับ
ใจเย็นๆค่อยๆ
ปลากุ้มปลากุ้มพี่น้องปลากุ้ม นะครับ กุ้มแมงงามเลยพี่น้อง
บอกว่า
พี่น้อง ยกเบิ้งครับ ฮึบหูเต้นแล้วพี่น้องเต้นแล้วเต้นแล้ว
ไม่จับหรอก มันเหอะได้เหมือนกันตัว
โอ้ต่อ ต่อต่อต่อพี่น้องสองตัว
ไอ้นี่มันเหอะ
สองตัวสองตัวอยู่ครับพี่น้อง นี่ตัวนึง
เหอะหลายอยู่ฟังเหอะหลาย
โอ้ย กินปลาก็ได้ ทุลักทุเลในการไทยถ้ำพี่น้อง
เอาเจอก็ได้
มันมีคนทายให้พี่น้อง ทายไปนำจับไปนำครับกล้องก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้ด้วยครับผมพี่น้องครับ มันบุ้ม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 เนาะได้ โอ้โอ้ย โอ้ย ตายละ ปกดีนางฟ้าครับไปกระดีนางฟ้า กระดีนางฟ้า คุณพี่น้อง กระดีนางฟ้าภาษาเพิ่นว่า สองตัวครับ กุ้มน้ำพี่น้อง
นี่ไม่ขี้น้ำเกลือภาษาเนี่ย
ขอบคุณครับพี่น้องผม
โอ้
มีปะ ออกมาได้เหยียบลงรถได้ เหยียบปีๆลงรถ พี่โจ หาที่อยู่ในอุ้มนี่ปะจ้าพี่น้องผม เดี๋ยวบ่บอยขอโต ยกสะดุ้งก็เด้อครับผมพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ กดไลค์กดแชร์ ให้นำนี่เด้อครับผมพี่น้องครับฝากติดตามฝากเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องผม
ตาดูหน่อยก็ดูเสียงหายบึ้นเลย
ขอความรักความแบ่งจากพี่จากน้องนี่เด้อพี่น้องครับ ปลาไงปลายังตำปลายังตำ โอ้สองตัวสองตัว ยังปลาตำพี่น้อง
เจ้าก็ไปไหวใส่นะ ประสาทแดก
กลุ่มสองตัวครับพี่น้องผม
ห้องไปหา